บทที่11บทสวดมังคลาสุตตังหนึ่งเสวนาจะพลานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลามุตตังสองปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปัิติธิจะเอตัมมังคลามุตตังสามภะหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะอะยาวาจาเอตัมมังคลามุตตังสี่มาตาปิโต อุปัฏฐานังปุตตะทธธารสสะสังฆโหอนาคูลาจะกัมมันตาเอตมัมมังคารมุตมังห้าธนันจะธรรมะจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโหอนาวัชานิกรมานิเอตมัมมังคารมุตมังหกอารตีวีรตาวีรติปาปามัชปานาจะสัญญาโมอป,ปะมาโทจะทำเมสุเอตมัมมังคารมุตมังเจ็ดคารโวจะ นิวาโตจะสันทุถีจะกะตันยุตากาละกาเลนะธรรมัสวนังเอตัมมรมุตมัง 8. ขันตีจะโสวจัตสตาสมนายันจะสทัศนังลาเกณะธรรมะสากัฉาเอตัมมรมุตมัง9้าตะโปจะพรหมะจริยันจะอริยสัจ,จาณะทัศนังนิพานาสัิฉิกิริยาจะเอตัมมรมุตมัง10พุทธะ โลกะธรรมเมหิจิตตังยะสะนก,กัมปติโสอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังครมุตตมัง 11. เอตาธิสานิกัตวานะสัพพัทธ,ธะมะปะราชิตาสัพพัทธ,ธสุทิงคชันติเตตันเตสังมังครมุตตะมันติบทที่12บทสวดอัตนาปเรศยังกินจิ วิตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังเอนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิดพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโหตุขยังววราคังอมะตังปณิตังยทัชคขาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัธิกินจิอิธัมปิดธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโหตุ ยำพุทธเศสโถปริวันณีสุดจริงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตณสมโณวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตนางปณิตังเอเตินัสเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักขิเนยยาสุขาตสะสาวกาเอเตนุเอเตสุทินานิมหาปลราณิอิธรรมปิสังเครัตนางปณิตังเอเตินัสเจนะสุวัติโหตุ เยสุปายุตามนสา,าทเถนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนมหิเอเตปฏิปตาอมตังวิไคหล์ละทามุธาดิพุติงพุชม,มาาอิธัมปีสังเครตัตังปณีตังเอเตนัสเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานางนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตใยะติเกวัตสมิงเตขีนัพีธาพีชาอารุณ์อวิรุณทัดฉันทานิพินติ ทีรายธาทยามปะทีโปอิธรมปิสังเคระตะังปณิตังเอเตนส,สัญเจนะส,สวัติโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรัตอัตตาหาเวจิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตันสะโปตสะโปสัสสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนณคันโผนณมาโรสหะ พรมุนาชิตังอาปาชิตังกาย,ยราตถารูปปัสสะชันตุโนบทที่1ิบสีบทสวดเกสาพุทธสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสตาอารหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนณามาประรัมมะปะประรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะ สัมปทาเนนะมาตะกกะเหตุมานายะเขบคาเหนะมาอากาปะระปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาพัพะพ,พ,ะพะรูปะตายะมาสมโนโนครูทยะยะาตุเมเทเหอัตตะนาวะชาเนยยาา อิเมธมากุศลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธรมาวิโยคระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหปะชะเหยยายะถาตุมเหอัตะนาวเชยชาเนยยาธะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนัตวัชชาอิเมธรรมาวิญยปะสัทธาอิเมธรรมาสมัตตา สมาทินาหิตายะสุขายาสังวัตติอัฏตุเมเหอุปสัพปัชชะวิหะะยะถาติบทที่15บทสวดอุปนิยจูตรอุปนิยติชวีวิตะมะป,ปะมายุงชรูปะนีตัสะนณะสันติตานาะเอตังพยังมรเนเปก,กะคะมานูปุญญา ุญญานิกัฏิราตะสุขาวะหาหิตหาณิภุปนิยติชีวิตะชีวิตะมะปะมายังชรูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณะไปกะขะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปกะโโหโยทะกะเยนัสังยะโมวาจายะอุทะเจตะสาตังตัสสะเตตสะสุขายะโหติยังชีวะมาโน ปะกะโรติปุญญังธมโมทะฮาเวรคติธรรมมาจาริงธมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติอาสานิสังโสธรรมเมสุจินโนนัตทุกขติงคัตติธรรมมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายาปัจจสติอัฏฐนิพพินติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายาปัสติ อัถนิพินติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาสเพธรรมาอนัตติยถาปัญญายะปสติอัถนิพินติทุเขเเอจะมัคโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดกอปันนกัฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทธัญ,ญายะเมธาวีตังเคยคันเหยยะ ปันนกังพาหูเวสรนังอญันติปะพะตานิอะนานิวนานิจะอารามรุกขะเจตยานิมนุมนุษาพยาตัชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณะมุตมังเนตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะมัทมันจะสังขันจะสรณงกโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญยะปัสตะปัสติ ท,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 ทุกขังทุกขะสมะมุปะมุปาทางทุกขะจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขโหปะสัมมะคามินังเอตังโขสารรังเขมังเอตังสาราะมุตมังเอตังสาราะมาคัมมะสัพพะทุกขาปรมุจจติบทที่17บทสวดพัทเทกะรตักขถาอาติตังนานาวาคเมยะ นับปฏิกงเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงอทะตีตมปะหีนันตังอปัตตจัตอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเนี่ยไม่คอนแค้นในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทมนั้นเนืองหให้ปใุ้โปร่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาตัดปางโกชัญญาบรานางังสุเวพึงทำความเพียรเสรในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราผูมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัต,ตะมัตตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสัตโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพลียไม่เก็ดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้ผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนินแลบที่สิบแปดบทสวดพินหะปจเวคณะปาถะชาราธรรมมมหิชารังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพความแก่เปไม่ได้ พยาธิทำโมมหิตพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนะธรมโมมหิตมรณาางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมติเยหิมานามนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกโมหิตกรรมทายาโทกรรม Oracle โยนิกรรมพันธุกรรมปฏิเสนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัลยาณังวาบพกางวาตัสทายาธาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังปัจเจเวคิดตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่19บทสวดเทวตาอุโย,ยชนาคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปาตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาขนตุสเปปิปปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัพพะสัมปติสิทิยาทานนางทัันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิราตาขนตุคัจฉันตุเทวตาคาถาสเพพุทธ,ธาพร,าประปัตาปเจก,กนันจะยังพลัง อรหันตานางจะเตชนะรักขันปรมิสปะโสบทที่20บทสวดเทวตาปฏิทนาคถาหันธรรมยังปฏิทนาคถาโยภนามเสียาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคเรนโพธิเรตะอินติอิงตาธรรมะทานนาพวันตุปุชิตาสวดทิงกรนเตทะวิหาระมัะเลเถราจัมมัชานวกาจัพิขโวสารามิกาปะทานาปตี อุปาสก,กาคามาจัเทสานิขมาจไอิสราสัปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผูุชาเยปิจัอันทัศส,สัมภวาสังเสธชาตาอัตทาโอปปาฟาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพป,ปิทุกขสะกรณตุสังคตยังจาตุจีรงจังสตังธรรมโมธรรมัทธราจากบุคลาสังโคโหตุสมะโขวะอัฐายะ จยิตายาจะอัมเหระคตุสัทธรัรมโมสัพเพปิธรรมะจริโนุทิงสัมตาปุเดยยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตบทที่21บทสวดสัพพปฏิทานาคถาหันธรรมยังปฏิทานาคถาคโยพนามเสปุญยญสิทธานิกตัสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนหนตุสัตตานปา นัตตปะมะนาวกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตายโยทิฐาเมจาปะทะปะยะทิฐิทิถาวาอันเยมัชชปตเวรุโนสัตตาติทันติโลกะสมิงเตภุมมาจตุยโยนิกาปจเจกะจะตุโวการาสังสารันตาพวาะเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุมมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสธาหุนตุอเวราสุขาชีวิโนเมเขมัปะทันจะปปโปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดในเกิดในกําเนิดสมีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอนุเกษตรเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนินสงแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนโมทนาแล้วปุดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและว,วัตถุมงคลพระก,กิ่งพิริพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพญาลัาสังวรวริเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยนูภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จจักสิทธุประการเทอ